น่ะปูแม่อำไปออม
ล้างออกมันคืองามแท้ ป๊าดแต่งามแต่พี่น้องน้ำเหลืององตรง
มีไส้เป็นลูกมือเชฟเฮ็ดบ่เป็นน้ำมันปูใส่ลงไปเลยจ้า
โอเคมาติดตาม สดเป็นสดใจ
เวลาเราคุ้ยผักชีลาวแล้วมันสิมีปูมีกลิ่นกบติด โอ้
โอ้สีสันคืองามอีหลีแท้ลูกมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
<laughs> หัวเป็นตาแซ่บ
สิอ้อม อ้อมอีกับปูใส่กบเนาะใช่เนาะเฮาหมื้อนี้เนาะ
จ้า
เดี๋ยวล้างก่อนเด้อพี่น้องเทิงสิเฮ็ดดองพร้อมเด้อพี่น้อง
คนเฮ็ดหอมแล้วบัด
อันนี้ก็ยายสอน มา
บ่เป็นห่วงกระปูบักใหญ่เลยล่ะเฮา
นี่ก็คือกะปูจ้ะ เราได้มาก็ล้างทำความสะอาด คุณแม่ตัวสิไปอ่อมน่ะเอาแบบใดคะ
หลายคักเลย ก็เอาแบบมันๆตัวพี่น้องนั่นน่ะปูแม่อำไปออม
ล้างออกมันคืองามแท้
งามเด้อเฒ่า
อ้าวคุณพ่อ
เด็กน้อยไปคนก็ได้พี่น้อง
สวัสดีครับ พี่น้องครับมื้อนี้แม่ปางละอ้อมกับปูสู่กินเสื้อเพนเลยเนี่ยเท่า
ใส่กบตัวน่ะ
โอ้เสื้อกบเออเดี๋ยวเราเอ็ดโคกบเพิ่มบัดนะ
ใส่กบดอง
ผักชีผักหอมใส่เข้าไป
มีแต่แนว
อา
แต่ตอนนี้ว่าท่านได้อ้อมดอกพี่น้องให้แม่
เป็นตาเสีย
ล้างไว้จ้ะ
ปางเศร้าไม่แห้ง
ทำความสะอาดซะก่อนเนาะ
แม่น
<chuckles>
เสียงที่พ่อแม่พี่น้องได้ยินนี่มันเสียงเพื่อได้ครับพี่น้อง
เสียงนี้คือเสียงจากแม่ยายปาง
เสียง ตำปูก็ว่าไปได้ไหม
อ้าว จั่งใดต่อ
โอ้ยเปิ่งไหนพี่น้องน่ากินบ่ครับโอ้มีฟองเฮากองพอบ่บางอย่าง
มันสิฟ้งใส่ตาท่านผู้ชมเด้อ
อื
อย่าแย่งมาไกลอย่าแย่งมาไกล
ม แย่งก็แย่งเบิ่งโซกดอเท่า เบิ่งแม่ปางตำปู
มาเหาะให้ตั้งแต่เฮากวนปูเด้อพี่น้องเอ้
เออมันตื้นก็เลยอย่าเฮอเมได้คุดได้กลนนะมองเลิกแน่ก็มีอย่าเฮอคนเด้อย่านเจ็บแอว
ย มาเฒ่ามาแล้วว่า
เอาให้แม่ปางตำก่อนเด้อครับพี่น้อง
ให้แม่ไปอยู่อันโฮมแตนแม่ใช่แตนล่ามอู้ทางใหญ่ค่ะกล่องนี่ต้องให้ข่อยไว้
อ่า
เอาน้ำเบื้องต้นก่อนจ้ะ
โห
น้ำมันพี่น้อง
โหโหโหกะทิก็ว่าแม่นบ่รู้นะ
มัน มัน จ้ะ
ครับแต่งามแต่พี่น้องน้ำเหลืององตรง
มีไส้เป็นลูกมือเชฟเฮ็ดบ่เป็น
โอเคมาติดตามมาที
<chuckles>
แต่ว่าเฮ็ดแนว
แย่งแย่งแย่งน้ำเหลืองพี่น้อง
นี่เด้พ่อ
เฮ็ดแนวนี้ก็มีแต่แม่ปางนะเราถนัดพอน้อยก็มีกระดอได้ครับพี่น้อง
ทรายก็บ่ถนัดคือกัน
แต่ว่าเรานี่โอ้
พ่อใหญ่หน่อยไปหาอัน
มีอย่าเบาะเลยพี่น้อง
ฝากอันนั้นไว้เลยเถอะฝากกบ
ฮะเดี๋ยวเราจัดการเถอะเท่า
กินของดองเด้อ <chuckles>
อันนี้กินของดองได้พี่น้องข่อยบ่กินได้อเท้าหมอบ่ให้กิน
เออ เอาเราไปเอ็ดโคกบก่อนได้พี่น้องบาน
หมอให้กินแต่ของสุกใส่หมกฮอดอันตำบักหุ่ง <laughs> คืนนี่ ทำได้แล้วเด้อพี่น้อง
อันนี้หางกะทิจ้ะ
หัวเอาแล้ว
อันนี้ใส่น้ำจักหน่อยพออุจุ
พี่น้องเอ้ย ทั้งเนื้อทั้งหางมันได้ใส่
ล้างมือไปล่ะ
ล้างสะอาดแล้วพี่น้อง
ก็สร้างดอกว่าขี้มือแม่กินคือเก่า
ห่วยแม่ให้หยำเขาให้กิน
<laughs> ซอยคายถิ้มเด้อล่ะแม่
แต่ว่าลูกแม่ปางบ่กินข้าวหยำเลยพี่น้อง ทั้งผู้น้อยผู้ใหญ่
ผู้ร้ายเลือกกิน <laughs>
คันหยำให้กินเขาเจ้าสิบ่กินกินข้าวเม็ดเลย
นมก็บ่ค่อยกิน แต่บักหล้ามันกินนมถั่วเหลืองน่ะ
บักหลากินนมงัวบ่ได้
เราก็คั้นเอาแต่น้ำมันจ้าพี่น้อง
นี่ปางบ่ได้ใส่ถุงมือเด้อพี่น้อง มันตายแล้ว
โอ๊ยเฮ็ดกินในครัวเรือนเราอย่าไปซีเรียส
บ่แม่นมันเซาหนีบแล้ว
หนีบก็ว่าขี้กะโปขี้กะโปขี้กะโป
น้ำมาใส่ให้แม่เองนะลูกต้องเขาคันลูกหิวนี่
โอ้ เอาเอาเอา
ตะไคร้ก่อนเด้อพี่น้อง
ตากล้องนำบ่ทันแล้วตอนนี้ เดี๋ยวหาหม้องอยู่ก่อน
พี่เด้อมาอยู่ทางหลังนี่แม่นี่มาพี่
เอาทางนี้ก็ได้ ตะไคร้จ้า
ไปจ้า
ใส่แม่เอาหม้อกบ มาเบิ่งแหน่
เอาทางนี่บ่หมอครบ
จ้าจ้า
เอาจ้า
จ้า กบเฒ่าพ่อฟักจ้า
เดี๋ยวแม่ปางสิตำแก้วไปขัวซะก่อนเด้อพี่น้อง
ความเผ็ดตามชอบ
ต้องเผ็ดจักหน่อยเด้อใส่เผ็ดจังสิ
อันนี้ก็บักกอกดองจ้า
มีแต่ของดอง <laughs> พี่น้องมื้อนี้กบกับกบดอง มีแต่อีกระปูนล่ะ ของแม่ปาง
จั่งใดต่อบัดนี้ครับ ปรุงบ่บัด
ปรุงพี่น้องปรุงปรุงพอหน่อยก็ว่าสิไปเบิ่งคลิปพะนะพาแม่ปางไปก้นกบ
เลาอยากเล่นโทรศัพท์
ซื้อไม้ให้เราได้แล้วใส่เกลือเด้อพี่น้องไม่ใช่เผาก็ได้เขาหลายหลายจนว่าได้เปลี่ยนเสาใหม่พี่น้องเอ้ย
เซาเรารู้
เสาเราเราหัก
โอ้รถไปว่าหันแก้เสาว่ะ
ผงชูรสจ้า
มีแม้นรถตุก
โอ้
รถสลิงสลี
เว้าเรื่องเดียวกันเบิดเด้อ น้ำปลานิดหนึ่ง
แดกเด้อพี่น้องบ่ได้
หาแต่แนวกินเล็บแต่บัดนี้
แต่เอสเลอกัน
ยามได้เวลาแล้ว
สั่งบุฟเฟต์มาให้กินสิกินบ่ซั้น
มากูดก็หมดลูกเอ้ย
มีหมดไปต้อยเอา
มีอยู่เดะพ่อ
มีอยู่บ่
จ้ะ เคยเห็นหน่วยมันอยู่วะ
ได้
โอ้ยพ่อก็ว่ามันหมดชุดบ่ไปเบิ่ง
เออ ปลาแดกหนักหนักจ้ะ
จะเอาไปขัวเด้อพี่น้องบ่เด้พี่นายขอรอดีเลย
ได้ใส่เสื้อลายตัวนี้แล้วมันเป็นมัน
ห่วงเฮ็ดเป็นเฮ็ด
<laughs> คั่วจ้าบัดนี้ มันจั่งหอม จั่งบ่คาวจ้ะ
น้ำแดงอ่องตั้งล่ะพี่น้องเอ้ยต้องห่วงแม่ยายปางเฮ็ดแนวกิน
รวดเร็ว
รวดเร็วทันใจ
จบสิ้นในสิบนาที
ผู้ใดเบิ่งบ่ทันก็บ่รู้เด้อพี่น้อง
เฒ่าพ่อนี่ต้องคิดก่อนเด้อ แต่เลาละเอียดเดะ เฒ่าพ่อเลาอธิบาย สั่วเลาสิเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้จบ
ลูกสาวกำลังจะโคกบครับพี่น้อง
ผู้ช่วยเชฟ
โหมันดีเนาะ
โอ้มาคิดตำมีแตะปะเลอสันพอละเยมพอละเยมหาคือมีเป็นตะเพชรแท้ลูกที่แท้มาคิดมันคอนหนึ่งที่หลาย
เอาแหม
เอาพี่น้องคันย้านบ่เผ็ดก็แล้ว
เอ้ามันยังคอยเพชรโอ้โหเราจัดหนักจัดเต็มมือ
พระเอกใส่หน้าเลยบ่
บ่ต้องห่วงเลยพี่น้อง
โค้ง โค้งมีได้ดิใจปางเราจัดเธอรถ
อยู่ดีก็คิดอยากกินก้อยงัวบัดนี้
หืมไปซ้ายนะ
เออ
อ้าวมันก็มีได้แล้วลูกสายปานนี้ละ
ยินอยู่บ่ได้
ฮะ
บ่ตายแน่นอน
<laughs>
งอดเพลงแล้วมันก็ไม่ได้ผู้ขายละซีนงู
มื้อแลงไปซื้อ มื้อแลงไปซื้อ
ได้มันก็มีสดแล้วลูก
อ้ายมนต์พาไปซื้อเด้อยู่
ต้อง เต๋อก็ต้องย่ำเมื่อแรง
หกโมงแลงแล้วว่ะ
ทุ่ม ประมาณหกโมงแรงหาทุ่มนี่แล้วเนาะเพิ่นได้เอามาขายตอนนะ
โอ้ ส่ำใดส่ำหนึ่งทรายบ่อยากกินเด้อก้อย
โอ้ยถ่านแม่พี่น้องเราเป็นตาย่างนะ
เอาหนังมาจี่
โอ้โหเนาะจี้หนังกินจากมือเฮา
เจ้าก็แบ่งให้อ้ายเจ้ากินจักโตนี่เด้อ
ถ้า ถ้าจี้กินพร้อมเดี๋ยวมันยังคักกว่าอะเลยเท่า
มีอยู่บ่ ปลาบูน่ะ
เออเดี๋ยวเราปั่นไปเถอะอายต้มจากโตอยู่ปลาบูเสื้อเบ็ดมาขังไว้หันครับพี่น้อง
เฮาได้กินปลาซุมื้ออยู่เดี๋ยวมื้อแลงเอาไปส่งให้เลากิน
เออเอาโคจะข่าวก่อนเด้อพี่น้อง
พี่น้อง
ขั้นตอนต่อไปจ้ะ คั่วได้ที่แล้ว น้ำมันปูใส่ลงไปเลยจ้า
สดเป็นสดใจป๊าดน้ำคือหลายแท้
นั่นแหละ เอ้า ก็สิใส่ผักใส่อิหยังเนาะ
เด้อต้องคนตลอดเด้อซะ
แต่ว่าบ่ต้องใส่ข้าวเบื่อแม่นบ่แม่
บ่
คนเพราะว่า
มันสิจับก้อนคันมันร้อนนะ
อ๋อ มันสิเป็นคือลาบปู
หั้นน่ะอือแม่น
จ้ะ
เดี๋ยวแม่สิไปหาคนเลือกเอาแม่อำมาให้ลาบ
คนไปเรื่อยเรื่อยจ้ะ จ้ะ ยก
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
แตกมันปานกะทิ
ปาด
มากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยหยิก
ใส่ผัก
น้ำ
ลงลูกหยิกลง
จ้ะ
น้ำเหลืององค์ต้องพี่น้องเหลืองอ้อสีส้มเด้มีแม่เหลืองเออเฮ้อ
มีอั่น ผักหอม ผักชี
เหลืองมันปู
ผักชีลาว ดอกแค
ตอนนี้ไม่รู้คือคักเลย
เอ้า
พี่น้องน่ากินบ่ครับ
อย่าหยองอย่าหยองอย่าหยอง
<laughs>
ย่างบึบบึบ
ตีแรงแรง
ไม่ได้
ย่างบึบบึบก็ไม่แย่ปางนั่น
มันบ่สั่นดอก
ก็
มันมีระบบกันสั่นอยู่
ย่ำ พี่น้องเบิ่งมันยังมีเป็นวืบวับไหมลูกถ้าเราฟึบไปซินี่มันก็
บ่เป็น บ่เป็นไม่แย่ปางเห็นบ่
<laughs> ขอโทษนะครับ <laughs> สมมุติเสียนะครับคันฟึบไปมันก็เป็น ขนาด บางเธอพอไปเปิดเบิ่งสิบางเธอก็ พอเป็นคนถ่ายเองก็ยังเป็นวืบวับก็เลย
ตากล้อง
มือ
เป็นไม่แย่ปาง
มือมีเทงแต่ว่าแม่ปางใครอยู่มือเรานิ่งดี
ไม่แย่ปางนั่น บ่ได้สน
แม่พ่อ
คันเราว่ามือเส้นก็มีแม่นได้ครับกับปกติอยู่คันจับกล้องเฮามันเป็นแนวนึงแนวเลยอยู่
เวลาเราอั่น เวลาเราคุ้ยผักชีลาวแล้วมันสิมีปู มี กลิ่นกบติด โอ้
โอ้สีสันคืองามมีดีแท้ลูกมื้อนี้
สุดยอด
มาถ้ามากินเด้อครับพี่น้อง
เอ้าเอาพ่อตัวมาชิมบัดนี้
เอาพอหน่อยซิม
แน่ มาสั่งเป็นก็เลยก็ซิวซี่แล้ว
คิวซี อืม จี้เข้าไปแม่
หอม
หอม
มาเด้อป้าสีป้านี้ ได้อ้อมแล้วเด้อ
ขึ้น ขึ้นมาจะทงให้ยังบุไอ้สีไอ้นี่
สองสาวว่าเนี่ยเซากลอยู่
สองสาว
มาเด้อ
สงสัยเราสิพัก
ทางนี้ ทางนี้ได้ซิมแล้วเด้อครับพี่น้อง
เราเมื่อย ไอ้ที่เล็กกะอยู่ไสกะให้มากินข้าว <laughs> จางนิดหน่อย
จางจังน้อยอยู่ได้ครับ
บ่แม่นข่อยบ่ทันได้ใส่น้ำปลาหน่อยๆนึงเด้อ
สงสัยว่ะแต่ว่าแซ่บ
ใส่แล้วนิดนึง
ใส่แม่ใส่เกลืออยู่บ่ใส่
แซ่บเด้แต่ว่า
ใส่แล้ว
ขาดความเข้มนิดนึงครับโอ้จางนิดนึง
ปลาแดกปลาร้าเด้เฒ่า
ใส่แล้ว
ว่าถึงว่ามันถึงแล้วล่ะครับได้การ
คือมัน อั่นเราใส่มันปู
พอพอพอ
เอ้าบาท
ไงแม่
อืม
มามาชิมมึงใหม่นี่ได้
มาพี่น้อง โอ้ยเหลืองอุยหุยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
หล่นให้น้ำปลามไปโทษซะก่อน
ก็สิแซ่บอยู่ตัวขนกับสมกับก้นง่ายอยู่ แม่ปางบ่เคยก้นปูได้จักเที่ย น่ะเป็นซะเลย
สุดยอดเลยพี่น้องบัดนี้โอ้ย
เอาปงพี่น้องปง
แต่ยังหอมยังแซ่บก็ดอก
ถามมากินนำกันเด้อพี่น้องบัดนี้
มาเด้อครับพี่น้องจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดี มาสดอ้อมปูน้ำเดียวเด้อครับนี่อ้อมปูอ้อมกบ
ลมพี่น้องลม
มันคักเนาะครับเนาะ
เอามันปูกับผักชีหอมๆจะคำกันนะครับพี่น้อง
ม่วนกระดอไปก่อน
อืมคือแซ่บแต่ว่า
แดดก็บ่แดดใช่เอ้ย
อยู่เลิกบ่ครับแม่ครับ
บ่
มีเลิกได้ลูกตื้นแถว
อ๋อครับ
เอ้ย
แม่ยังกลบ่บ่เคยกลปูได้หลายจั่งซี้เที่ย
แซ่บพี่น้อง
แม่นบ่ครับ
ถ้าผักกาดหินเฮาเดี๋ยวคักเล่น
แต่ว่ายาย
ให้ข้าวปุ้นมาจ้ะ
ยายไปสอนได้บักหลายเดะครับ ที่ตาหมอมาครับ ยายไปสอนมาได้ครับ
เนี่ยท่านได้เบิ่งอยู่ได้ยินแตะลูกสาวว่าฟัง
เดี๋ยวสิดองใส่กัน
ได้ไปเลยนะลูก
ได้ปูครับ
เดี๋ยวสิดอง
ปูได้เขียดจะหน้าได้หวกแค่ร้อยไปตอนไป
จำกินนอกนอกกัน
มาครับเอาอย่างนี้เลยครับพี่น้องบ้านนี้
กินเขาเด้อครับ
มากินข้าวเด้อพี่น้องมาขายเกลือครับคือละมาแต่ย่างตลาดหมดแล้วครับ
เปียกอยู่
แม่น
ถ้ารถพ่วงนี้นี่มาแต่แถวย่าง
มันจะย่างตลาดเลยบ่ครับ
แม่นลูก
แม่น
โอ้โห
สายมองทางโค้งหั่นเด้
สวัสดีครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจากยังตลาด
อืมยามมื้อแลงเราก็อวยเมือ
เพราะว่ายามพอซื้อน้ำถามว่ามาจากย่างตย่างตลาดคันรถพ่วงอันนี้นะ
เกลือย่างตลาดนั่นต้องไปหามันอยู่ไส
เพิ่นก็ได้ขายดีอยู่เด้เพิ่นก็ได้กลับเมื่อแต่ก่อนเที่ยงก็มี
ขายเกลือเนี่ยบ่ครับ
แม่นลูก
ผู้ใดก็กินเกลือเด้อ
เกลือเป็นหลักเด้อ
จำเจียวมาก่อเสริมกันนะ
โทษเด้อ โทษบ่ต้องจำ
หนังบ่มันจำก็แซ่บนี่แล้วสดก็แซ่บยุ่ม
ที่เรียกล่ะหมาหนูไอ้เด็ก
ไปจำบ่ไป เอาไปขุดปูหาทีเล็ก
จำเป็นทีเด็กอยู่ ปั่นจักรยานเลย
เอาข้าวใส่
ครับ
แล้วสาดข้าวตัวลูกแม่นอืม
ยิ้มให้จำอยู่เลยครับ
ตอนพ่อลงไปขุดปู
ขายหนูให้ป้าศรี
เรากำลังฟาด
ใช้มือเอาอย่าปางระวัง
โอ้หนูพุกตัวเห่าพี่แล้วหกสิบบาทเป็นขายเฮ้ยสี
หกสิบ เราบ่ได้เข้ามา
โอ้
โอ้ได้เมื่อหน้าไปเฮ้ยในเด้อเล็กว่ะได้เลยแล้วว่ะ <laughs> จักมาเลยหรอว่ามันได้อีก แต่ลงเกี่ยวเข้าระว่างก็ได้หกตัว
ว่ากระเทียมดอง
เสืออยู่นาเพิ่น
ซึ่งข้าวเหนียวก็กระเทียมดองแซ่บ
ครับ
กระปุกใหม่บ่ลูก
จ้าสิเอามา
เพราะกระปุกนั้นพ่อกินเท่าละเมดแล้วกินเมื่อวาน
ถ้าสิเอามาอั่นให้แม่ใส่อั่นปูดอง
โอ้เขาเปิดปุกใหม่นี่หอมเนาะ
แม่นสดอิหยังอะ
อืม
เนาะ
สดน้ำนัวมัน
ลูกโดด
เทียมดองครับพี่น้องเทียมโทนมัน
น้ำด้วยนะ
แต่ว่าต้องเคลียร์ลูกโดดก่อนเดี๋ยวหลง แม่ตู่ก็น่าจะมักเด้อเมนูแบบ
มาครับ
เอาเถอะกินได้เสียปะ
เห็ดอยู่ในคำแนว
ตำมาเสีย
แม่เฮาว่าเฮาสิเอาโตมันใส่นำเฮาลืม
อ๋อ
อืม เนาะ
อืม
ออมออมปูบ่เห็นตำมาเสียเลยครับ
บ่มีแม่ตู่สิแกะแกะใส่
มีแต่ตัว อืม เอาตอนมันนี่ตอนมันตอนอิหยังมันนี่ครับตอนกบบ่ครับ
กบ
อืมอ้อมใช้กบด้วยลูก
พอฝากกบเถอะนำ
ครับ
ยังเข้าเดี๋ยวจะลูก กับผักชีผักหอมเอาไปนะโอ้ย ตะไคร้ลงไปจังเลย ต้องกินป่นไปเนี่ย มันนุ่ง อ่อมปู ดูโดดแซ่บๆจะคำนะ โอ้ลมแท้ม ลมหนาวครับพี่น้อง น้องตุ๋ยมาบานบ่
อืม จำเครื่อง
ลงสีบ่ค่อยดีปานใด หนังไทย
กินหนังแห้งมันต้องมีแต่หนังแห้งโดยตรงได้ลูกมันยังได้บรรยากาศ ดังไฟกองง่ายๆแล้วหนังเตา ทุบไปน้ำกินแต่น้ำร้อนๆ
ที่เขาความเฮา
โอ้ยสุดยอด
ถ้าเรามีบรรยากาศถ้าเราหนาวค่ะ
แก่ แก่น้ำจักหน่อยเลยครับ
รอปีใหม่เนาะ
อืม
ปีใหม่มีงานหยังอยู่บ่ครับอยู่นี่ครับ
นี่บุญบัง
รัก ไม่ติดเก่าติดใหม่บ่ว่าเดียว
เคยผู้ไทยสะใภ้คำกั้ง
มันยังไปเลย
อ่านบ่คือ
น่าจะมีนะ
คันมีเว้าแล้ว
แต่เก้าก็มีทุกปีเด้
คันมีเว้าแล้ว
ต้องจำเราไป นำเคยผู้ไทย
คันมีเขาเจ้าเว้าแล้ว
ไปนี่ไปเฮ็ดหยังครับ
ก็เลยก็เพิ่นว่า เคยผู้ไทยสะใภ้คำกั้ง
อืม
ไป นี่ละงานปีใหม่
กิน เลี้ยง
อืม
เลี้ยงโตะอยู่ในโรงเรียนละ
การกุศล
เพิ่นก็ การกุศลได้เงินไปบำรุงสร้าง
อ๋อ
ศูนย์เด็กหรือเปล่าหลายมองหลายบ่อนนะลูกเทิงวัดเทิงโรงเรียน
ครับ
ก็จัดหาเงินนี่ละเพื่อ
ครับ
สมทบทุนสร้าง ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมเทิงลูกเขยลูกสาวแม่ปางครับวันนี้พร้อมทีมงาน
อืม มาแล้ว
กินอ่อมปูเสื้อกบครับวันนี้กับกระเทียมดองแจ่วมะกอกสุดยอดครับพี่น้อง
แซ่บ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ผักกาดหินพร้อมครับแซ่บห่อเดียว มาเด้อครับ
แต่ว่าบ่เห็นปานใดเด้อครับพ่อ
เออมัน
อันต้องอีสานบ้านน้อยๆนี่โอ้ยเกาหัวงอกๆเลยครับพี่น้อง
ซอยอยู่แต่มีหินปลาเลือเนาะลูกนี่
อ๋อ ของอีสานบ้านน้อยมันเป็นผักเขียวปี
พอดีแซ่บ
แบบกินแบบเนี่ยกินกินซะเนี่ยเดี๋ยวเอ้
อืมอืม
โอ้อันนั้นเขียวปีขั้นส้มเด้อลูก
ยเกาหัวงอกๆ
อืม
มันละหินแห้งเด้อดิ
อ๋อ
อืม
ตีเข้ามาเปี้ยพุ่นละ
โอ้โฮ
แซ่บได้อล่ะ
ครับ